บิ๊กทิน
อ่ะไปดูนาฬิกาเลย ลุงทินบอกไม่รู้ไม่คิดว่าจะเจอเยอะขนาดนี้ ไอจิบอยู่ไหนไอจิบ อ่ะสานต่อเจตนารมณ์
จ้า
รัฐมนตรีคะล่าสุดได้เจอกับกฤษฎีกายังคะเลขากฤษฎีกา
เราก็ได้เจอแล้วมันก็ไปดูแล้วเขามีเคยมีหนังสือตอบกลับมา คือกองทัพเรือเคยหารือไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็เขาก็ได้ตอบกลับมา ก็ในคำตอบนั้นก็คือสามารถทำได้ การเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขสัญญาเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ครมทำได้ ซึ่งมันก็มีหนังสือ
แล้ว
แต่ในเรื่องเครื่องยนต์นะคะ เรื่องสาเขาชี้ว่าเป็นสาระสำคัญใช่ไหมคะเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
ก็นั่นแหละ คือโดยรวมความแล้วก็คือก็ทำได้เปลี่ยนแปลงได้
อืม อ่า
แล้วจะเอาเข้าที่ประชุมได้เมื่อไหร่
เห็น
แต่ว่าก็ต้องเข้าที่ประชุมครมเดี๋ยวผมก็จะประมวลความเห็นทั้งหมดแล้วก็ทำเรื่องเสนอท่านนายก แต่ว่าก็จะนำเรียนโดยวาจากับท่านในสัปดาห์นี้แหละจะ
เอ๊ะท่านคะ
เข้าพบท่าน
เรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยคือเป็นสาระสำคัญที่ต้องเข้าครมแต่ครมมอบหมายให้กองทัพเรือไปดำเนินการแทน
ใช่ใช่คือจริงๆ ถ้าไปดูตั้งแต่ต้นเรื่องจริงๆ ตอนเรากำหนด TOR เรากำหนดเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
อืม
ไม่ได้ระบุประเทศไหนรุ่นไหนหรอก
อ่า
แต่คนเสนอนะคนจะขายนะเขาก็พยายามเสนอให้ดีที่สุดคือคัดกันให้สุด
อ๋อ อืม
ดังนั้นถ้ายึดตาม TOR ของเราเนี่ยมันก็ทำได้
อืมตรวจสอบ
ก็คือตอนนี้กระบวนการทางกฤษฎีกาหรืออัยการสูงสุดก็คือผ่านหมดแล้ว
คือได้มีหารือกองทัพเรือได้หารือไปแล้ว แล้วเขาก็ตอบมาแล้ว
อืม
แล้วรอบที่เราต้องหารือล่าสุดตรงนี้ต้องทำอีกไหมคะหรือว่าจบหมดแล้ว
คงคงไม่ไม่แต่ว่าอาจจะนั่งคุยกันเพื่อให้เกิดความมั่นใจ ก็คือเชิญท่านนายกท่านอาจจะเชิญ คือตอนเข้าครมต้องถามหน่วยงานอยู่แล้ว
อืม
เรื่องจะเข้าครมต้องถามไปทางกฤษฎีกาถามทัพเรือถามตรงนี้นั่นอยู่แล้ว
กฤษฎีกา
ซึ่งตอนนั้นเขาอาจจะตอบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็คือตอนนี้เหลือแค่เพียงท่านสุทินนำเรียนนายกด้วยวาจาและอย่างเป็นทางการต่อ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนั้น
ครับเรียนเรียนนำ
ไป
ใส่เอาเรื่องป่า
เรียนท่าน ซึ่งท่านก็อาจจะเฉพาะประเด็นกฎหมายนะก็จะนำเรียนท่านแบบนี้ ส่วนประเด็นอื่นเหตุผลอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะท่านอาจจะว่าอีกที
คือกระบวนการเสร็จสิ้นแล้ว ทั้งหมดเหลือแค่มติครมอย่างเดียว
ก็เป็นก็ถือว่าเสร็จสิ้นไหมก็ อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นโดยกระบวนการที่ผม ผมเป็นการหาข้อเท็จจริงหาข้อมูล แต่ว่าจะนำเรียนโดยวาจากับท่านก่อนก่อนที่จะเป็นหนังสือ เรียนท่านเรียนท่านภูมิธรรมก่อนนะพูดจริงเรียนท่านภูมิธรรมแล้วก็จะเรียนท่านนายกก่อนที่จะเราทำเป็นหนังสือบันทึกถึงท่าน
ทำไมถึงต้องเรียนท่านภูมิธรรมด้วยคะ
อ๋อท่านก็เป็นคนกำกับดูแล
ลองความมันความมั่นคง
รองนายกที่กำกับดูแล
กระทรวง
ไป
กระทรวงกลาโหม
ฝ่ายความ
ท่านคะ